ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ศูนย์รวมของเทคโนโลยีทางทหารข่าวสารด้านความมั่นคงและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับอนาคตของสงคราม โดยเน้นไปที่มุมมองของประเทศไทยเป็นหลัก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นกระแสแรงระดับโลก New สองพันยี่สิบหก กิโลฟารัส Boramae ถ้าใครติดตามช่องเรามาโดยตลอดจะรู้ว่าเราพูดถึงเครื่องจักรสงครามสุดล้ำมาหลายแบบแล้ว แต่ที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับ KF-Boramae ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์หรือสมรรถนะเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้ในการก้าวขึ้นสู่ประเทศที่สามารถพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ได้ด้วยตัวเอง และแน่นอนว่าเครื่องบินลำนี้อาจมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนสมดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย แล้ว KF-Boramae คืออะไร พูดง่ายๆ KF ย่อมาจาก Korean Fighter ส่วน Boramae แปลว่า เหยี่ยวหนุ่ม ในภาษาเกาหลีมันคือเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่มีดีไซน์ล้ำยุค เทคโนโลยีล้ำหน้าและความสามารถในการล่องหนโดยพัฒนาโดยบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI ร่วมกับกองทัพอากาศเกาหลีใต้ วันนี้เราจะพูดถึงรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่ต้นแบบทดลองเหมือนในช่วงแรกแรกอีกต่อไปตอนนี้ KF-Boramae รุ่น สองพันยี่สิบหก พร้อมใช้งานทางทหารแล้ว และมีแนวโน้มว่าจะถูกเสนอขายให้กับประเทศพันธมิตรในอนาคตอันใกล้นี้ เริ่มจากการออกแบบ KF-Boramae เป็นเครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์ ตัวลำทำจากวัสดุลดการสะท้อนเรดาร์ มีช่องบรรทุกอาวุธภายในเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ ติดตั้งเรดาร์แบบ AESA ที่มีความแม่นยำสูงและเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเกรดในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ไอ การเชื่อมต่อกับโดรน หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการบิน และการติดตั้งอาวุธ โดยสามารถทำหน้าที่ทั้งโจมตีทางอากาศและทางพื้นดินได้ในลำเดียว เรียกได้ว่าเป็นขุนศึกอเนกประสงค์อย่างแท้จริง ที่สำคัญ KF-Boramae ถูกวางตำแหน่งเป็นทางเลือกใหม่ของเครื่องบินขับไล่ล่องหน ที่มีราคาถูกกว่า F-35 ของอเมริกาแต่ยังคงประสิทธิภาพไว้เกือบครบ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศอย่างไทยที่ต้องการอัปเกรดกองทัพอากาศ โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากชาติมหาอำนาจมากเกินไป มีรายงานว่าเกาหลีใต้เริ่มเจรจากับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทยเกี่ยวกับการส่งออกในอนาคต ซึ่งหากไทยให้ความสนใจจริงมันอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านอากาศยานของกองทัพไทย ลองจินตนาการดูสิครับว่าในอนาคตฝูงบิน KF-Boramae บินร่วมกับเครื่องบินของกองทัพอากาศไทย ทำภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตร ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์นั่นคือโอกาสที่เป็นไปได้จริงไม่ใช่แค่ความฝัน แอลมันจะไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การซื้อขายเครื่องบินเท่านั้น แต่มันอาจนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกนักบินร่วมการบำรุงรักษา หรือแม้แต่การร่วมผลิตในระยะยาว ซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยโดยตรง มาดูสเปคกันแบบละเอียด KF-Boramae มีความเร็วสูงสุดที่แมท หนึ่งจุดแปด รัศมีปฏิบัติการราว หนึ่งพัน กิโลเมตร และบรรทุกอาวุธได้ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ตันติดตั้งเรดาร์ AESA ที่พัฒนาในประเทศระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบค้นหาอินฟราเรดแบบล้ำสมัย ใช้เครื่องยนต์ จี อี เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ สอง เครื่องแบบเดียวกับที่ใช้ใน F A สิบแปด Super Hornet ซึ่งให้แรงขับสูงและการเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว แม้ยังไม่ล่องหนสมบูรณ์เท่า F สามสิบห้า แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับ สี่จุดห้า บวกหรือใกล้ ห้า เจนเลยทีเดียว ในส่วนของ cockpit ก็ล้ำไม่แพ้กัน มีหน้าจอขนาดใหญ่ระบบควบคุมด้วยเสียงระบบแสดงผลผ่านหมวกนักบิน และการควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพื่อลดภาระนักบินและเพิ่มความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ผ่านการทดสอบบิน ทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างการทดลองอาวุธและเรดาร์เรียบร้อยแล้วเกาหลีใต้วางแผนที่จะเริ่มนำเข้าประจำการ และเตรียมรุ่นส่งออกให้ประเทศพันธมิตรในเร็วๆนี้ ในมุมยุทธศาสตร์การมี KF-Boramae ประจำการในภูมิภาคอาเซียนจะช่วยกระจายอำนาจอิทธิพลลดการพึ่งพาจากมหาอำนาจ และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคิดว่ากองทัพอากาศไทยควรพิจารณา KF-Boramae หรือไม่ มันจะเข้ากับเครื่องบินกริปเพนและ F สิบหก ที่เรามีอยู่แล้วหรือไม่ หรือควรมุ่งตรงไปหา F สามสิบห้า เลยแม้จะมีราคาสูง แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างเลยครับ ผมอยากรู้ว่าคนไทยที่รักด้านความมั่นคงคิดอย่างไร ขอบคุณทุกคนที่รับชม Thai War Machines ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนดู และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารด้านเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศไทย และอาเซียนตอนต่อไป เราจะพาไปดูเรื่องราวน่าสนใจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโดรนรบรถถังอัจฉริยะหรือการอัปเกรดยุทโธปกรณ์ของไทยแบบเจาะลึก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ Thai War Machines ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัย มีสติ และจับตาดูท้องฟ้าไว้ให้ดีครับ